สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูมาเฟียจะมาสอนวิชานาฏศิลป์ในหัวข้อเรื่องภาษาท่านะคะ ก่อนอื่นมารู้จักคำว่าภาษาท่าก่อนเลยค่ะ ภาษาท่าก็คือภาษาที่ใช้ท่าทางนะคะในการสื่อสารแทนการพูดออกไปนั่นเอง เนื่องจากว่าตัวหนุมานทศกัณฐ์เนี่ยเขาจะมีอะไรนะคะ หัวโขนสวมไว้นะคะทำให้นักแสดงเนี่ยไม่สามารถพูดสื่อสารให้ผู้ชมได้รับรู้นั่นเอง จึงต้องพึ่งภาษาท่าในการเรียนวิชานาฏศิลป์นั่นเองค่ะนะคะ ฉะนั้นภาษาท่าเนี่ยจะต้องมีความหมายนะคะ แสดงออกไปแล้วมีความหมายทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้ว่าตัวแสดงรู้สึกอย่างไรนั่นเองค่ะ ความสำคัญของภาษาท่าทางนาฏศิลป์นะคะ เนื่องจากว่าการแสดงของไทยเนี่ย เช่น โขนละครรำระบำต่างๆนะคะ จะสื่อสารโดยการใช้ภาษาท่า ฉะนั้นถ้านักเรียนเนี่ยไม่ได้มีพื้นฐานในการเรียนวิชานาฏศิลป์เนี่ย นักเรียนจะไม่สามารถชมการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยได้เลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในหลักสูตรจึงบรรจุให้นักเรียนเนี่ยได้มีการเรียนขั้นพื้นฐานนะคะ เพื่ออะไรเอ่ย เพื่อไปชมการแสดงของไทยเราอย่างเข้าใจนะคะ และรู้ความหมายของท่าต่างๆนั่นเองนะคะ อันนี้คือความหมายสำคัญในการเรียนภาษาท่านาฏศิลป์นั่นเองค่ะ และหลังจากนี้นะคะครูเฟียจะพานักเรียนเนี่ยไปชมภาษาท่าต่างๆ ในการแสดงนาฏศิลป์นะคะ ว่ามีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ ไปชมและปฏิบัติพร้อมกันเลยนะคะ ไปเลย ท่าที่1นะคะท่าตัวเรานะคะ ก็คือการนำเอามือซ้ายนะคะ จีบเข้าที่หน้าอกนะคะ มือขวาจีบส่งหลังแขนตึง อันนี้คือท่าตัวเรานะคะ ลักษณะเฉพาะของท่านี้คือต้องใช้มือซ้ายเท่านั้นนะคะ ในการจีบเข้าตรงอก ส่วนมือขวาจะต้องจีบส่งหลังแบบนี้นะคะ อันนี้คือท่าตัวเราก็หมายถึงตัวนักแสดงตอนนั้นนั่นเอง ท่าที่2นะคะท่าเธอหรือท่าท่านนั่นเองนะคะ มือก็คือมือทั้ง5นิ้วเนี่ยเรียงชิดติดกันนะคะ จากนั้นชี้ไปที่คนที่เรากล่าวถึงค่ะ เธอ อีกมือหนึ่งจีบส่งหลังนะคะ สามารถใช้ได้สองฝั่งเลย เธอ เห็นไหมคะ ท่านี้ไม่บังคับนะคะ ว่าจะใช้มือซ้ายหรือมือขวาเอาแล้วแต่ที่เรากล่าวถึงคนบุคคลดังกล่าวเลย ถ้าเขาอยู่ฝั่งนี้เราก็ใช้ฝั่งนี้ ถ้าเขาอยู่ฝั่งนี้เราก็ป้องมือไปหาเขาแบบนี้นะคะ โดยที่มือทั้ง5เรียงชิดติดกัน แล้วก็กระดกข้อมือเล็กน้อยแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าท่าเธอค่ะ ท่าที่3นะคะท่ารักนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนำมือทั้งสองประสานกันวางที่หน้าอกแบบนี้นะคะ อันนี้คือท่ารักนะคะ มือทั้งสองเอาใหม่นะคะ มือทั้งสองวางประสานกันที่อก อันนี้คือท่ารักนะคะ ท่าที่ 4 ค่ะท่าเขินหรือท่าอายนะคะให้นักเรียนเนี่ยนำมือด้านไหนก็ได้ที่นักเรียนถนัดนะคะแปะไปที่แก้มอย่างนี้ นะคะแต่ไม่ใช่แปะแบบปวดฟันอย่างนี้นะลูกนะต้องมือต้องทำไมด้วยคะการเรียนนาฏศิลป์เนี่ยมือไม้ต้องอ่อนนะคะฉะนั้นมือเราเนี่ยต้องเกร็งอยู่ตลอดเวลาเลยแปะที่แก้มอีกมือนึงจีบส่งหลัง อันนี้คือท่าเขินหรืออายนะคะฝั่งนี้ก็ได้นะคะนี่ ท่าเขินหรือท่าอายนั่นเองค่ะ ท่าที่5นะคะท่ายิ้มหรือดีใจนะคะให้นักเรียนเนี่ยนำมือจีบเข้าหาปากอีกมือนึงจีบส่งหลังและที่สำคัญนะคะเราต้องอมยิ้มด้วยนะคะเนื่องจากเราเนี่ยกำลังอารมณ์ดีนะคะฉะนั้นต้องอมยิ้มนิดนึงอย่างนี้นะคะ อันนี้คือท่ายิ้มหรือดีใจค่ะ มาถึงท่าที่ 6 แล้วนะคะคือท่าโกรธหรือไม่พอใจนะคะให้นักเรียนเนี่ยนำนิ้วกลางโป้งชี้กลางกรีดนิ้วกลางเข้ามา1นิ้วแบบนี้ลักษณะข้างๆจะเป็นกรีดออกมาอย่างนี้นะคะจากนั้นใช้ท้องนิ้วตรงนี้เนี่ยถูหลังหู2ครั้งช้าๆครั้งที่3กระชากลงอย่างนี้นะคะ1 2 3อีกรอบหนึ่ง1 2 3พร้อมสะบัดหน้าเล็กน้อยด้วยนะคะอีกมือนึงเท้าเอวไว้นะคะอีกรอบหนึ่ง1 2 3อันนี้คือท่าโกรธหรือไม่พอใจของนักแสดงนั่นเองค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ1 2 3กระชากลงเล็กน้อยอันนี้คือท่าโกรธค่ะ ต่อมาท่าที่7นะคะคือท่าเสียใจหรือร้องไห้นั่นเองนะคะให้นักเรียนนำมือมาแบบเมื่อกี้เลยก็คือนำนิ้วกลางเนี่ยหุบเข้ามา1นิ้วนะคะจากนั้นใช้นิ้วกลางเนี่ยเช็ดไปที่หัวตานะคะสองข้างเลยแบบนี้อีกมือหนึ่งจีบที่ชายพกนะคะอีกทีหนึ่ง 1 2อันนี้คือท่าเสียใจหรือร้องไห้ของนักแสดงนั่นเองค่ะ มาถึงท่าที่8แล้วนะคะคือท่าไปนะคะให้นักเรียนเนี่ยจีบ อันนี้เขาเรียกว่าจีบปกข้างเนาะจีบปกข้างแล้วม้วนมือออกไปเป็นตั้งวง นะคะได้สองข้างเลยจีบปกข้างม้วนมือออกเป็นตั้งวง อันนี้คือท่าไปนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะจีบปกข้างม้วนจีบออกเป็นตั้งวง อีกมือหนึ่งจีบส่งหลังแบบนี้นะคะอันนี้คือท่าไปท่าที่9นะคะท่ามาเมื่อกี้เราไปแล้วเนาะเราก็ต้องมีมาด้วยนะคะท่ามาให้นักเรียนเนี่ยนำมือทั้งสองข้าง ตั้งวงเห็นไหมคะกดปลายนิ้วลงแล้วก็ลากเข้ามาหาตัวเราอย่างนี้นะคะดูนะคะ ท่า มา อีกรอบหนึ่งนะคะ ตั้งวง กดมือลากเข้าหาลำตัว อันนี้คือท่ามานะคะ เอาอีกทีนึงนะ ตั้งวง กดมือ ลากเข้าหาตัวเรา อันนี้คือท่ามานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันฝึกปฏิบัติ แล้วก็ทำความเข้าใจความหมายของท่ารำต่างๆด้วยนะคะ เมื่อเปิดเทอมมาเนี่ยนะคะคุณครูเฟียเปิดวิดีโอ การแสดงนาฏศิลป์ให้ชมนะคะ นักเรียนจะได้ชมกันรู้เรื่องนะคะ ว่าแต่ละความหมายของท่าเนี่ยแปลว่าอะไรกันนะคะ นักเรียนจะเข้าใจความหมายของผู้แสดงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนะคะสำหรับวันนี้ครูเฟียนะคะ ขอฝากไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในวันเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบาย